อ่ะนะครับ เรามาต่อนะครับ ขด นะครับ ขด Stard นะครับ ขด Stard นะครับ มันจะมีขด ขดโช้คอยู่ นะครับ ในขด Stard ตัวนี้นะครับ ผมใส่ขดโช้คสองรอบนะครับ โช้คหนึ่งโช้คสอง นะครับ หรือสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ถนัดใส่โช้คเดียวก็ได้นะครับ ในการพันนะครับ ก็จะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจของวงจรตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าใจวงจรการเข้าสายแล้ว มันก็จะ พวกพันมันทำเองได้ครับ พวกนี้นะครับ แค่ดูแป๊บเดียวมันก็พันได้อยู่แล้วนะครับ <coughs> อ่ะเราจะวาง stator นะครับ ระหว่าง ของขดที่สองอ่าไม่ใช่ขดสุดท้ายนะครับ ขดสุดท้ายคือตัวเนี้ยนะครับ ที่ ปลายออกตัวแรกตัวสุดท้ายที่เราใส่นะครับ เราจะวางอยู่ในลักษณะนี้ แล้วเราจะมาใส่ขด Stard ขดแรกนะครับ คือช่องนี้นะครับ ช่องนี้ ค่อมนะครับ ค่อมมาทาง เดินไปทางหน้าเรานะครับ จากตัวนี้มาใส่ช่องนี้ เห็นไหมครับ จากช่องนี้ นะครับ จากช่องนี้ ช่องนี้มาใส่ช่องนี้ ข้ามไปสองช่องนะครับ เพราะสองช่องตัวนี้มันเป็นขดรันของชุดของขดที่หนึ่งขดที่ขดที่สี่แล้ว <coughs> เราเราจะใส่ ขด Stard ขดแรกนะครับสองช่องนี้ โอเคนะครับ อ่า ระหว่าง ขดที่หนึ่งกับขดที่สี่นะครับเนี่ยขดที่หนึ่งขดที่สี่ ปลายสายก็จะออกทางปลายทางนี้นะครับ ก็จะออกทาง ขดแรกทาง ทาง ช่องแรกนะครับ ทางช่องแรก <coughs> อ่ะเรามาดูขด นะครับ มาดูขด เราดู ทางปลายก่อนอ่าปลายมันวิ่งเข้าวิ่งออกด้านนี้นะครับ เราต้องเอาปลายนะครับ ทางมันมาเนี่ยทางมันจะออกเนี่ย เข้ามาหาตัวเรานะครับ เพื่อที่เราจะจับวางนะครับ ดูดีๆนะครับ ดูดีๆเผื่อมัน เกะกะนะครับ เกะกะแล้วทำให้สายมัน อันนี้กันนะครับงอ นะ ต้องดูขดดีๆ นะครับ เราต้องเคลียร์สายให้มันตรงให้มันโค้ง ดีที่สุดนะครับ ให้มันโค้งที่สุด ถ้ามันมาเกาะมาแกะอะไรเราเราก็ค่อยๆดึงออกนะครับ ห้าม ดึงแรงนะครับ เดี๋ยวขดลวดเราจะงอจะขาดเองนะครับ อ่ะ ปลายนะครับ ปลายจะอยู่ทางเรานะครับปลายจะอยู่ทางเรานะครับเนี่ย ปลายจะอยู่ทางเรา แล้วก็รวบอีกปลายออกมาให้ เล็กที่สุดนะครับ แล้วก็สอดนะครับ สอด ดึงสายพวกนี้ออกมานะครับมันเกะกะเราดึงออกมา แล้วก็คลี่ครับ คลี่ดีๆนะครับคลี่ออก นะครับคลี่ออก ถ้าเราคลี่ให้บางที่สุดมันก็จะเข้าง่ายครับเข้าง่าย ถ้าเรา เข้ายากเราก็ใช้ ไม้สอดช่วยนะครับอ่าเข้าเสร็จแล้วก็ ก็ ยัดนะครับแผ่นไมล่า นะครับคม รวบลวดมาให้หมดนะครับ รวบลวดมาให้หมด นะ แล้วก็คม แล้วก็บีบ แล้วก็ดัน เห็นไหมครับ ปลายสายก็จะออกมาทางช่องแรก นะครับ อีกปลายสายหนึ่งก็จะออกตรงกันข้ามนะตรงกันข้าม อ่าคราวนี้ เราก็มาคลี่ออกดีๆนะครับคลี่ แล้วก็ดันนะครับถ้ามันเข้ายากเกินไปครับเราก็ใช้ตัวช่วยนะครับก็คือไม้ ไม้สอดนะครับคลี่ออกให้บางๆนะครับมันจะได้เข้าง่ายครับอ่าถ้าเรา เข้ายาก เข้ายากนะครับ เข้ายาก แล้วก็มือข่มไว้ สองข้างแล้วก็สอดไม้สอด สอดหน้าสอดหลัง แล้วก็ข่มไปด้วยนะครับ สอดเข้าไปก่อนแล้วก็ข่ม สอดเข้าแล้วก็ข่ม สอดเข้าแล้วก็ข่ม มันก็จะ ค่อยๆลงไปทีละนิดครับค่อยๆลงไปทีละนิด ก็จะค่อยๆลงไปทีละนิด อย่าไปฝืนมันนะครับอย่าฝืนมัน ถ้าเราฝืนมากเกินไปแล้ว ลวดจะแน่นแล้วมันจะทำให้ลวด น้ำยาลอกนะครับ น้ำยาลอก เราก็บีบช่วยนิดนึงนะครับอ่า ช่วยนิดนึงอ่าลงเสร็จแล้วมันก็จะง่ายนะครับง่ายในการ สอดแผ่นไมล่าครับนี้สอดแผ่นไมล่าเข้าไป <coughs> ข่มนิดนึง ก็ดัน นะ เห็นได้ <coughs> เราก็เคลียร์พื้นที่ดีครับ เคลียร์หน้าเคลียร์หลัง นะครับ เคลียร์ข้างหน้า เคลียร์ข้างหลัง ให้ดี อ่ะ ต่อมามาเข้าสูตรครับคราวนี้ <coughs> ถ้าแต่ยากมาข่มนิดนึงก็ได้ละ ข่มลงไปนิดนึง มาดูขดที่สองของชุด Stard ครับ อ่า ดูปลายสายออกปลายสายเข้านะครับ นี้ไปเกะกะมัน ก็ดึงออกมาม้วนดีๆก็ได้ครับ ม้วนหาจังหวะม้วนดีๆ รวบสาย อ่า ต่อมานะครับ <coughs> ข้ามนะครับ ตัวแรกนะครับ เข้าหาตัวที่สองก็คือข้ามนะครับ สูตรข้าม มานะครับ ข้าม เห็นไหมครับ ปลาย ปลายตัวเนี้ยก็จะข้ามมาฝั่งทางนี้ เห็นไหม มันก็จะข้ามวนมาฝั่งทางนี้ อ่า แล้วก็บีบสาย แล้วอีกปลายตัวเนี้ยมันก็จะออกมาทางนี้ อ่า ถ้ามัน เกาะกันนะครับ ถ้ามันเกาะกัน เราก็หมุนครับ หมุนใหม่ หมุนพลิกใหม่ นะครับ หมุนพลิกใหม่ แล้วก็วางขดใหม่ หมุนพลิก อ่า มาลักษณะนี้ มาเหมือนเดิมครับ มาเหมือนเดิม อ่า มันก็จะไม่อันนี้กัน มันก็จะออกมาทางนี้แหละ ปลายสายนะครับ ปลายสายก็จะออกมาทางนี้ ส่วนอันนี้ก็จะ เข้าไปทางนู้น ดันมา ดันมา คลี่ครับ คลี่ คลี่แล้วก็ เคลียร์ เคลียร์ ยัด คลี่ เคลียร์ เคลียร์ ยัด ลงไป นะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรา คลี่ดีมันก็เข้าง่ายครับ เข้าง่ายเข้าเร็วนะครับ ดันแผ่นไมล่าเข้าไปครับนะ เรียบร้อย อ่ะนะครับ ปลาย ปลายก็จะออกทางนี้ ทางเข้าก็อยู่ทางนู้น ดึงขึ้นมานิดนึงแล้วก็ เคลียร์ให้มันนะครับ ดันนิดนึงก็ได้ เผื่อใส่ยาก มันก็จะใส่ยากอยู่แล้วนะครับนี่ หนึ่งมาอันนี้เราจะใช้สูตรไม้เขี่ยเอา ไม้เขี่ย สูตรไม้เขี่ยเรา เขี่ยบีบนะครับบีบ บีบลงไป เขี่ยแล้วบีบ บีบให้มันโค้งเข้านะครับโค้งเข้า ลากมา ลากมา <coughs> ค่อยๆเขี่ยครับค่อยๆเขี่ยไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ เดี๋ยวมันจะไปขูด กับเหล็กสเตเตอร์ทำให้เส้นลวด น้ำยารอบนะครับเดี๋ยวมันก็จะช็อตรอบอีกนะครับ พันใหม่อย่างดีแต่ช็อตรอบนะครับ ค่อยๆเขี่ยไป ค่อยๆเขี่ย เขี่ยแล้วก็บีบลงนิดนึงนะครับ อย่าบีบลงแดงนะครับอย่าฝืนนะครับอย่าไปฝืนมันนะครับ ถ้ามันเข้ายากเราก็ทำอยู่แบบเนี้ยหาวิธีเทคนิคเอานะครับสายหน้าสายหลังดู มัน ค้างอะไร อ่า มันติดอะไรค้างอะไรอยู่เราก็ต้องเคลียร์ออกต้องเคลียร์ออก เรายัดเสร็จแล้วเตรียมแผ่นไม้ล่า <coughs> ลง ไม้ล่าสอด สอดเข้าไป สอดทางนี้ไม่ได้ก็สอดตรงกันข้ามก็ได้ครับ สอดยากเราก็ หาทางเข้า เข้าหน้าเข้าหลังก็ได้ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะเคลียร์พื้นที่ให้มันบีบนิดนึงคมคมเล็กน้อย ต่อมาคนที่สามเห็นไหมครับ <coughs> คนที่สามนะครับสูตร ก็คือชิดครับคราวนี้ สูตรชิด นะครับ เคลียร์ออกก่อน สูตรชิด อ่า เห็นไหมครับลวดมาทางนี้ถ้าชิดมันต้องมาอยู่ทางหาเราอ่า เราก็พลิกนิดนึงก็ได้พลิกมาทางนี้นะครับเพื่อที่จะให้ทางเข้ามาหาเราเห็นไหมครับ อ่า มันมาหาเราแล้วไอ้ปลายสายพวกนี้มันก็จะออกตรงกันข้ามนะครับ พันมาหาเราแล้วเราก็บีบก็เล็กน้อยบีบ อ่ามาเตรียมวางครับ วางช่องที่เหลือนะครับช่องที่เหลือ เตรียมวาง คลี่ แล้วก็เขี่ย คลี่เขี่ยยัด ครับอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เข้าง่ายถ้าเราคลี่ <coughs> ดี บีบเข้า ลวดโผล่นะครับเราก็ ถอดมายัดแผ่นเมล่าใหม่นะครับ เสร็จครับคราวนี้ปลายสายก็จะออกตรงข้ามนะครับเพราะเราชิดละ เราก็ เคลียร์พื้นที่ออกมาเคลียร์ลวดก่อนเคลียร์ดูปลายสายก่อนมันเข้าถูกไหมนะครับ ดึงลวดให้ ตึงๆนะครับ มันจะได้เข้าง่ายๆ <coughs> บีบแล้วก็คลี่ครับคลี่แล้วก็แย่ครับ คลี่แล้วก็แย่ นะครับ ถ้ามันเข้ายากครับมันเข้ายากเราก็มาใช้ไม้เขี่ย ใช้ไม้เขี่ยเอา เห็นไหมครับ ใช้ไม้เขี่ย เขี่ยบีบครับ บีบ เขี่ยแล้วก็บีบ บีบเข้าดันครับ คือหมายถึงมือซ้ายเนี่ย ดันบีบนะครับดัน มือซ้าย ดันช่วยเรา เมื่อเราเขี่ยแล้วก็บีบดันเข้า มันก็จะลงแบบนี้ เข้ายากใช่ไหม ไม่ยากก็ ไม้นี่แหละเขี่ยมันไป ไม้เขี่ย ยากใช่ไหม อืม อ่ะนะครับ ไปลงไปด้วยสิไป อ่ะนะครับก็ แผ่นไมล่าสอดนะ <coughs> ข่มแล้วก็ ดันนะครับข่มดันแล้วมัน จะลงไปง่ายๆอ่ะนะครับเสร็จ ไปชุด Stard ขดที่สาม นะครับ ซิไปอะไรโผล่ดึงนะครับ ถ้าสายมันโผล่มันยาวเกินไปเราก็ดึง อ่าเห็นไหมครับ ข้ามมานะครับ ชิดมาลงชิด นะครับชิด ต่อมา สูตรต่อมาก็คือข้ามครับสายออกตรงนี้นะครับ <coughs> ขดสุดท้ายครับ ข้ามดูดีๆนะครับ ดูสายออกสายเข้าดีๆ สายงอไหมนะครับ แล้วก็เคลียร์ก่อนเคลียร์พื้นที่ดึงยืดยืด ยืดให้มันเป็นวงกลมดีๆปลายสายตัวนี้ก็ทำให้มันอยู่รวมกันนิดนึง อย่าให้มันคลี่ออกมานะครับ อ่าแล้วก็หมุนนะครับหาเทคนิคในการหมุนนะครับ เพราะเราจะใช้สูตรข้ามนะครับ สูตรข้ามก็จะ ประมาณนี้ได้ไหมถ้าประมาณนี้ก็คับเกินไปครับ ก็แน่นเกินไปถ้าตรงนี้ก็ นี้เกินไป เราดึงมาได้ไหมดึงมาให้มัน ยาวกว่านิดนึง ดึงได้ไหม ดูสิ ไปออกก่อนดึงมาด้านนี้ อืมอืม ด้านนี้ อืม ไปออกด้านนี้สิเออมามามาทางนี้เออ ทางนี้ละ อ่ะ นะครับ ไปออกตรงนี้ มาตรงกันข้าม พลิกครับ วางครับวางเคลียร์พื้นที่ก่อน เคลียร์เคลียร์เคลียร์ วางครับวาง อ่าก็วางครับ วางไป อ่าแล้วก็คลี่ครับคลี่แล้วก็เคลียร์ครับ คลี่แล้วก็เคลียร์ คลี่แล้วก็เคลียร์ แต่ยากไปไม้ก็สอดก็ได้ครับไม้สอด สอด ตัวช่วยนะครับ เพราะอาจจะเป็นตัวสุดท้ายนะครับพื้นที่เต็มพื้นที่ไม่มีจะจับ นะครับ แล้วก็จำเป็นต้องได้ใช้แล้วก็ต้องใช้ครับ ไม้ อ่ะ แผ่นไม้ล่าสอดครับ ลวดลงก่อน อ่าเรียบร้อยนะครับปลายก็จะออกทางนี้เห็นนะครับปลาย อ่า ต่อมานะครับ อีกด้านตรงกันข้ามนะครับด้านที่สายเข้านะครับ <coughs> เคลียร์ก่อนนะครับ เคลียร์ลวดให้มันตึงๆนะครับ ให้มัน ขยายกว้างที่สุด ดัน นะครับ คลี่ ถ้ายัดเข้ายากก็ช่วยไม้ช่วยครับไม้ช่วย ไม้ช่วย ไม้ช่วยนิดนึง นะครับ ช่วยดัน ดันลงไป แล้วก็ดันแล้วก็บีบ บีบนิดนึงนะครับ อย่า อย่าคมอย่าบีบแรง <coughs> แล้วก็คลี่นะคราวนี้ คลี่บีบใช้มือนี่แหละนะครับ ดันลงไป นะครับ อ่ะได้แล้วก็แผ่นไม้ล่าสอดนะครับ ดูสายลวดดีๆนะครับถ้ามันตึงเกินไปเราก็เคลียร์ เคลียร์ให้มันยาวนิดนึง ค่อยสอดนะครับเราต้อง รวบเอาสายลวดทั้งหมดนะครับเข้าไปในแผ่นไม้ล่าของเรานะครับอย่าให้มันโผล่ออกมานะครับ อย่าให้มันโผล่มาข้างนอกแผ่นไม้ล่านะครับ เพราะมันจะไปโดนสเตเตอร์นะครับ เราจะหุ้มนะครับหุ้มลวดด้วยแผ่นไม้ล่านะครับโดยที่ไม่ให้ ลวดมาโดนสเตเตอร์เลยนะครับแม้แต่น้อยนะครับแม้แต่เส้นเดียวนะครับห้าม เห็นไหมครับ ห้ามให้ลวดโผล่ออกมานะครับอ่าก็เสร็จแล้วนะครับ คราวนี้มาดูวงจรที่ว่าปลายสายตรงไหนปลายตรงนี้ครับ ตรงเข้าอยู่ตรงกันข้ามเห็นไหมครับตรงกันข้ามอ่านี่ตรงนี้ ปลายก็จะออกทางนี้เข้าตรงนี้ เข้าตรงนี้นะครับแล้วก็จะตรงกันข้ามกับสูตรของรันกัน รันก็จะอยู่ตรงนี้ก็จะออกตรงนี้ เห็นไหมครับ อ่าออกตรงนี้ <coughs> เนี่ย ปลาย run ปลายสตาร์ท ต้น run ต้นสตาร์ท ชุด run จะอยู่ข้างนอกอันนี้เขาเรียกว่าชุด run ข้างนอก ต้องใส่ก่อน ชุดสตาร์ทจะอยู่ข้างใน ต้องใส่ทีหลังนะครับชุดสตาร์ทก็จะมีโช้คหนึ่งโช้คสอง นะครับ อ่า ปลายจะออกมาเท่าไหร่นะครับก็ ชุด run ก็สองปลาย ชุดสตาร์ทก็ ชุดของลวดสตาร์ท กับโช้คหนึ่งโช้คสอง ก็หกนะครับหกบวกสองก็เป็นแปด นะครับหก เนี่ยนะครับก็เป็นแปดสายรวมกันก็จะเป็นแปดสายก็ชุด ข้างละสี่ ข้างละสี่ ปลายก็สี่ต้นก็สี่ครับ ต้น run ปลาย run ต้นสตาร์ทปลายสตาร์ทอ่าเราก็จะแบ่งกันสองข้างคราวนี้เราก็มาเคลียร์เคลียร์เหมือนเดิมนะครับเคลียร์โดยการบีบครับ ในการบีบเคลียร์พื้นที่ให้มันครับ ก็เคลียร์ลวดก่อนบีบลงไป อ่าเพื่อให้มันจะแบนลงให้มันแปรๆลงนะครับ เพื่อที่มันมีพื้นที่นะครับในการโค้งสายให้สวยงามนะครับ เคลียร์ลงไป แล้วก็เคลียร์สายนิดนึงถ้ามันขี่กันเกินไป นะครับ ก็บีบไป เคลียร์ <coughs> เคลียร์บนเคลียร์ล่างนะครับ เคลียร์ข้างหน้าเสร็จแล้วก็มาเคลียร์ข้างหลัง ให้ทำให้มันโค้งครับ มันก็จะได้สวยงาม อ่ะเสร็จแล้วนะครับเอามาตั้ง ตั้งวางเหมือนเดิมนะครับเราก็มาดูนะครับว่ามันเท่ากันไหมนะครับ เนี่ยมันเท่ากันไหมเราก็ดันถ้าดันก็ดึงถ้าไม่เท่าก็ดึงอ่ะอันนี้บีบครับ บีบจับขดสตาร์ทที่เราสอดไปล่าสุดเมื่อกี้เนี่ยตรงกันที่ขดตรงกันข้าม ก็บีบออกมาข้างนอก นะครับดึงออกมาข้างนอก ดึงกันอึ๊บ อ่ามันก็จะมีพื้นที่นะครับใส่ สเตเตอร์เอ่อใส่ทุ่นนะครับหรือโรเตอร์นะครับไม่ใช่สเตเตอร์ อ่ามันก็จะมีช่องว่าง ต่อมาก็เราก็มารัดรัดสายนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้เราก็มาเคลียร์ให้มันสวยงามก่อนเคลียร์ให้ลวดให้มันโค้งให้มันสวยงามอย่าให้มันหักนะครับ ให้มันโค้งตามรูปลักษณะ นะครับตามรูปลักษณะ ตามรูปลักษณะที่เรา วางไว้อย่างเงี้ยให้มันโค้งสวยงาม นะครับ มันโค้งถ้ามันมีงอมีบิดมีเบี้ยวเราก็ต้องเคลียร์ครับ เราต้องเคลียร์นะครับ อ่าก็เอาไว้ อันนี้คือขั้นตอนการใส่ขดลวด นะครับ ก็ นี่คือเบื้องต้นนะครับก็ยี่สิบห้านาทีเช่นเดิมนะครับ